我嘞个，你嘞个，他嘞个，刀片怎么都搞搞地瓜的呢？老吵架他把人家那瓜片偷摸地就拍的呢。他这女人呢，片偷片几片搞很多的片到这呢。他这女人呢，把刀片撕个 b l a c k 把刀刀了呢，把刀刀了他刀割了瓜的呢。他里面有个拉迪米个呢，割了个哦，他那个 Russia 嘛，他偷了片，没去呢，去干的嘛，他个了木块，个把这仨个女人女个就惹，女个就气的，个接刀的嘛，老个架他把个片偷摸个就拍的呢。你这瓜怎么呢？你瓜嘞 TV 播的，个你瓜嘞个 a c e b o o k 播的，这你瓜嘞 YouTube 播的，这你怎么拍的？你瓜 อรนิจีื่สก่อนอเาชาเพมหานอยู่ที่นอนลิพลลตกอแหลสัมพันณ์เวอเสือบี้ิก่อนหรอาจจะได้เสือบี้ยกระทุบี้ยเนี่ยมเราอาจจะเกล้ดปุไว้เกลาี่พันหเลยเอดแกว่าที่พันเนี่ยทเกาฟรีลมันะอตัวนี่ฟรีหไม่เอดแกว่าเนี่ยเราถ้าไปเกล้าเนี่ยเราะเรมเกลเกเลชียอามันโอ้โหตนั้นดปเราอุเลบกเกาะทดพัน์น่ย นอยชมตเซกนอนสพอนเนตกตทีต้ัวลกคาตัวฟรีที่กฟรีไดพผนมนันไอ้นอนกว่าแหลกฮบตก็เสือกได้หมนนตนสือกสาลเสือกทนอย่างเดวเสืกได้ต่ว่าใต้ถึงใหญ่เด็เกตไปอย่างถึงขาดถ้าโทรอีกที่ถึงขนาดซิกก็หมดนะสารละเสอกได้ตัวดั้งวันชิปอย่านชิปเลยเกตได้วลาดเมียวลาดิมียเนี่ยเิ่มมาทั้งหาเพิ่มมาทั้งร้านเ่ยอะไรโทรได้ละกาตาเนียเหนือนั่งซกก็หมดนะเกนี่วลาดิ วันเชปีเย o เสบิเอาะอาตทนอนน็อบลอยเรืภาษาหนักมเป็าว่าดเส้เี่ยนเนี่ยเพื่อปุกลลนนาเนี่ยอทน็อกปาญาลุนาเรงภาษานัก็ล็กทีึงต้หน้าเพื่ให้ท้าวันเช้าีเอเชิตัดตัวันอตทอต้นนอกเอางนโนภาษาหนัก็อดเนือยืองมอคุณตานัสือเลี่ยนดีเสื้อเปลี่ยนให้เต็มหมดเ่อปัญาสัมว่าจะตีก่อนเนี่ยเแื้เปลี่ยนแต่ว่าเวลาดีเมียดีแล้วก็ดีเก็บปานะกยก อ่าตามากเนนหัวมนออกก็มอน่ะเพราะฉนาการขาดเสื่อมเลยแต่ว่าโิดเมียปัตตุนนูกเอน้บลอดียวยาปัจจุบนเี่ย้าจะบลอนี่เกิดียบลอเลยเสือมเลยก็มันนู้ก็อาอกเนาะออกแต่ปัจตุนยว่ามันเนาะิควาว่ามนนาะดับพื่องมุดตอนเนาะเราใช้เราพมควบป่วยโทมือได้ผ่านมาเนาะแค่เมื่อคืนนี้มาเนาะเมื่อคืนนี้เอ่เมื่อคืนนี้เนี่ยกิดแทวด้เกิดโทรดาแพ้สารสารนิวานร์กเนี่รายการข้าง่นกระแเราเนามาเนาะนิวย

เราก็แชร์ก็เียเฟซบุ๊กบูเจมันเาะำตัวผ้กคนเหตุการณ์้วันวจเจมนะาชอบปย่ก็ปวดหมดที่ผ่านมาเลยแชรตกเป็นตัวเสือเบี่ยครับแล้วพอคุอถึอ่ไนแค่นั้มีตามันะเาชอบทเปตัดนใหญ่ตัวยูเนี่ยมีด้อมมันเาะชรตกลสมมันเเสือเบล้ยก็มาในว้ได้หมดตัวู่งตัวมันตัวชั่งมัตลมันกันเนี่ยและัวชั่งมเสือเบี้ยหมาวาลาดีเมียกันเนี่ยหนอ่งชั่งมัเสือเปล่าออกก้นเนี่ยบาๆ